ไปครับ ผมสิพาไปเมืองเลยไปเชียงใหม่ สิผ่านหม่องใดแหน่ ไป ไปกันเลย
ออกจากตัวเมืองเลย มุ่งหน้าสู่อำเภอภูเรือ อำเภอด่านซ้าย พอถึงอำเภอด่านซ้าย ก็มุ่งหน้าต่ออำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก พอถึงอำเภอนครไทย ผมก็ไปต่ออำเภอชาติตการ พิษณุโลก พอฮอดชาติตการ เฮาก็ไปต่ออำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ ไปเรื่อยๆ จนถึงตัวเมืองอุตรดิตถ์ ทางจากอุตรดิตถ์ไปเด่นชัย ทางค่อนข้างจะขึ้นเขาแหน่จักหน่อย ขับรถก็ต้องระมัดระวัง ฮอดเด่นชัยแล้ว เฮาก็เลี้ยวซ้ายไปทางลำปาง แวะไหว้พระขอพรจักหน่อย แล้วเดินทางต่อ ถึงลำปางแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปทางเชียงใหม่ ถึงลำพูนใกล้แล้ว ใกล้ฮอดเชียงใหม่แล้ว ฮอดเชียงใหม่แล้ว เย้